สวัสดีครับ พูดคุยกันหลังเกมนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำคืนวันเสาร์นะครับ เชลซีเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง นะครับ ประตูชัยจาก เอ่อ เอสเตวาลนะครับ เป็น super sub มาซัดชัยนาทีบาปเลยนะครับ ทำให้ทัพสิงห์บลูวันนี้นะครับ แม้ว่าจะมีพระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรกอะไรต่างๆมากมายนะครับ แต่ก็เข้าวินจนได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์สุดมันเลยนะครับ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยโหเดือดจัดๆนะครับรายละเอียดวันนี้มีอะไรบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่า เริ่มที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนนะครับ ฝั่งเชลซีมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นซานเชส ข้างหลัง สี่ คนปาเดชิลคู่อาเจมปง แบ็กซ้ายคูคูเรย่า ขวาเจม กลางมีไคเซโดคู่กุสโต กลางลุกเอนโซ ปีกซ้ายกานาโช ขวาเนโต หน้าเป้าเปโดนะครับ ถือว่ามา ก็ต้องจัดทัพแบบเชิงแก้ไขมาพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าใครตามข่าวมาเนี่ยก็จะรู้กันว่าเซนตัวเจ็บเชลซีค่อนข้างเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเซนเตอร์ โทซินนะครับ โควิล หรือว่าเราก็โฟฟาน่าพวกนี้จะเป็นตัวที่เจ็บ ส่วนตัวที่โดนแบนจะเป็นชาโลบานะครับ ยังไม่พ้นโทษมา แล้วก็เกมรุกขาดโคพาวเมอร์นะครับ อันเดซันโตสในแผงกลางก็ขาดนะครับเนี่ยจัดออกมาแก้ไขมาเป็นทรงประมาณนี้นะครับ จุดน่าสนใจวันนี้คือกุสโต้นะครับ ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่า เจมจะเล่นกลางหรือเปล่านะครับ กุสโต้แบ็คขวาแต่ไม่นะครับ คือวันนี้มาแผนพิเศษเลย เอากุสโต้มาปักตรงกลางนะครับ แล้วก็เข้าคู่กับแม็กอลิสเตอร์เลยนะครับ ส่วนทางไคเซโดเนี่ยก็คู่กับกาเฟนแบก เป็นแท็กติกพิเศษในวันนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ เชลซีโคงมีอยู่แล้วนะครับ ส่วน ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ มาระบบเดียวกันเลย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประตูมามาไดชวิลลี่กองหลัง สี่ คน ฟานไดคู่โกนาเต้ แบ็กซ้ายเคอร์เคส ขวาแบดลี่ กลาง สาม คน แม็กเลสเตอร์ กาเฟนแบกคู่กันนะครับ กลางลุกโซบอสไลปีกซ้ายกักโป ขวาซาร่า หน้าเป้าอีซักนะครับ ทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็แพ้มาสองนัดรวดนะครับ ล่าสุด โดยวันนี้พยายามกลับมายุดยึดชุดโครงเดิมเมื่อปีที่แล้วที่ได้แชมป์มานะครับ ในแผงตรงกลางเนี่ย drop เวียตไปก่อนใช้เป็นชุดเดิมเมื่อปีที่แล้ว แม็กเลสเตอร์ กาเวนแบก ซูบอสไลนะครับ ส่วนในแผงหลังเนี่ยก็ ใช้แค่เคอร์เคสตัวใหม่คนเดียวนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็ยังเป็นชุดเมื่อปีที่แล้วอยู่ ยังไม่แบบเอาฟิล์มโปงลงเลยนะครับ ส่วนประตูเนี่ยก็มาบันเดชวิลลี่ลงแทนอลิซงที่เจ็บไปนะครับ ที่เหลือก็ตามคาดนะครับ ทั้งหมดของลิเวอร์พูลก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะมีปัญหาทั้งคู่ในการจัดทัพนะครับ ฟอร์มช่วงหลังก็พอๆกันนะครับ ทีนี้มาดูรูปเกมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มครึ่งแรกก่อนเลย ผมมองว่าเป็นครึ่งที่เชลซีเนี่ยมาได้ดีกว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับ โดยเกมลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่า มันเป็นเกมเกมหนึ่งที่น่าจะแย่ที่สุดในยุคของอาร์เนอ สล็อตตั้งแต่คุมมาเลยก็ว่าได้นะครับผมเท่าที่นึกออกแบบเร็วๆเนี่ยที่แย่ประมาณเนี้ย จะเป็นเกมกับไบรตันนะครับในครึ่งแรกเนี่ยโหประมาณอย่างนี้เลยแต่วันนี้ผมว่าแย่กว่านะครับคือ เกมขึ้นจากแดนหลังมาแดนกลางเนี่ยก็ค่อนข้างสะบักสะบอมเลยนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยคือเขาวางมาก็คืออย่างที่บอกไปว่ากลางมีตัวคู่ประกบแล้วแล้วก็มาดันเพสสูงอีกทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยออกบอลแทบจะไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ โดนนำไปก่อนด้วยนะครับนาทีสิบสี่จากจังหวะ ที่ทางเชลซีเนี่ยเล่นบอลเคาะเร็วกันตรงกลางมานะครับเป็นไคเซโดเนี่ย สลัดหลุดแม็กอลิสเตอร์มาก่อนที่จะมีช่องนะครับกองหลังลิเวอร์พูลฟานไดโกนาเต้ไปถอยหลังกันทำให้มีช่องตรงนั้น ไกเซโดก็ยิงไกลเข้าไปเลยนะครับถือว่ายิงได้งามหยดมากๆนะครับมามาแดชวิลลี่โอ้โหลงมาเกมนี้ประเดิมพรีเมียร์ลีกนัดแรกก็โดนรับน้องเลยนะครับลูกนี้มันก็ยากเกินจะเซฟจริงๆนะครับ ก็เลยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ เชลซีเนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเกมหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเชลซีที่ก็มาเป็นระยะเลยนะครับในช่วง ครึ่งเวลาแรกเนี่ยโดยเฉพาะการเล่นงานปีกสองใช้ปีกสองข้างเนี่ยเล่นงานแบ็คลิเวอร์พูลได้โอ้โหสะบักสะบอมเลยนะครับโดยแบดลี่เนี่ยครึ่งแรกต้องบอกว่าสุ่มเสี่ยงจะโดนใบแดงด้วยนะครับจากการโดนใบเหลืองเป็นสองใบเนี่ย กานาโชเนี่ยเล่นงานเป็นระยะได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนทางฝั่งเนโต้เนี่ยก็เล่นงานเคอร์เคสได้ดีไม่แพ้กันนะครับถือว่าเป็นครึ่งที่ลิเวอร์พูลนะนอกจากการออกบอลไม่ได้เนี่ยการต้องมาเล่นเกมรับแล้วก็เอาไม่อยู่เนี่ยก็เป็นปัญหาพอสมควรนะครับ โดยลิเวอร์พูลครึ่งครึ่งแรกนะแตะตรงไหนต้องบอกว่าไม่มีจุดดีเลยก็ว่าได้นะครับคือแตะตรงไหนก็มีแต่ปัญหาคือแบ็คสองข้างเนี่ยเป็นปัญหาเลยในครึ่งแรกนะครับส่วนตรงกลางก็ออก พาบอลขึ้นไปไม่ได้นะครับแล้วก็เกมด้านบนเนี่ยคือพยายามจะขึ้นทางซาร่ากับกักโปนะครับแต่ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ โดยจะมีเพียงแค่โอกาสเดียวเท่านั้นที่ผมมองว่าจังๆจริงๆอ่ะคือซาร่าเปิด เหมือนกับไซก้อยแล้วก็อิซักขึ้นโขกในช่วงท้ายครึ่งแรกเลยนาทีสี่สิบสามนะครับ แต่ก็ข้ามคานออกไปนอกนั้นเนี่ยก็คือแทบไม่มีอะไรเลยของลิเวอร์พูลนะครับเป็นครึ่งแรกที่แบบ กระเสือกกระสนมากๆใช้คำนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นว่าจบครึ่งแรกไปเนี่ยคือโชคดีมากนะครับที่แบบ ทางแบดลี่เนี่ยไม่โดนใบแดงออกไปนะครับในมุมมองของผมที่รู้สึกว่าโอ้โหมันเสียวเหลือเกินนะครับ จบครึ่งแรกเลยเนี่ยก็ถือว่าเชลซีก็มากดแดนเดนแดนบนไล่แดนกลางอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วก็เกมรับเนี่ย ผมมองว่าทำได้ค่อนข้างดีเกินคาดนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นชื่อบาเดียชิลกับอาเชียมปงเนี่ยผมคิดว่าคงจะมีการแจกความผิดพลาดเฉพาะตัวอะไรมาบ้างนะครับแต่กลายเป็นว่า พวกเขาเนี่ยก็กลบจุดอ่อนต่างๆได้ดีโดยพยายามจะสกรีนมาก่อนจากชั้นบนก็ไคเซโดเนี่ยก็ทำให้บอลไม่ถึงเกมรับนะครับก็สบายไปเปาะหนึ่งทางด้านแนวลึกนะครับส่วนแนวด้านข้างเนี่ยก็ เอาริสเจมนะครับที่ถือว่ามีประสบการณ์มาเยอะแม้ว่าร่างกายในช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ได้ดีมากนะครับก็หุบมาช่วยอาเชมปงอ่ะเป็นสองด่านและเหมือนกับว่ามันมีเกาะทางด้านบนทางด้านข้างนะครับ เลยทำให้ค่อนข้างที่จะสบายใจได้แม้ว่าจะมีบาดแผลมากมายก็ตามในเกมรับตอนนี้นะครับส่วนฝั่งซ้ายกูคูเรย่าเนี่ยก็ทำได้ตามมาตรฐานนะครับเลยเนี่ยเป็นจุดที่แม้ว่าเซนเตอร์จะขาดเยอะก็จริง แต่จุดอื่นๆทำได้โอเคโดยเฉพาะตรงไคเซโดเนี่ยเลยทำให้พื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ มันขับเคลื่อนไปได้อย่างดีนะครับแล้วก็กุตโต้ที่วางมาพิเศษวันนี้เหมือนกับว่าอาร์เนสล็อตก็คงไม่คาดคิดเหมือนกันว่า จะวางมาปิดแม็กอลิสเตอร์ได้ดีแบบนี้เลยนะครับเลยเนี่ยเป็นแผนที่กลายเป็นว่าครึ่งแรกเนี่ยแม็กเออไม่ใช่แม็ก ครึ่งแรกเนี่ยมาเลสกาอ่ะ วางมาได้ถือว่าชนะขาดเลยนะครับครึ่งแรกก็ชนะ ก็นำด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นี่แหละครับโดยอ่ะจุดที่เชลซีนอกจากเกมรับที่อาจจะเป็นบาดแผลแต่ปิดได้ดีแล้วเนี่ยผมว่า มีเรื่องของซานเชสเนี่ยที่อาจจะออกบอลเสียเป็นระยะนะครับแต่ถือว่ายังโอเคที่วันนี้ ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีเกมรุกที่ยังลงตัวมากเลยตรงนี้เป็นจุดที่แม้ว่าซานเชสจะออกบอลดูไม่ work จริงแต่ ก็ยังรอดพ้นไปได้เพราะว่าจุดอื่นๆมันโอเคอยู่นะครับครึ่งแรกก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับ ทีนี้ลงมาครึ่งหลังนะครับทางลิเวอร์พูลพอเห็นแบดลี่ทรงท่าไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องแก้เกมแล้วครับยังไงก็ต้องบุกแลกด้วยเลยส่งฟลอเรียนเวียตลงมาเลยนะครับ พร้อมกับ สลับเอาโซวาสไลกลับไปยืนที่เดิมคือแบ็คขวานะครับก็เป็นจุดที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลถ้าเทียบแบดลี่ฟิมปงโซบอสไลเนี่ยใครแน่นอนสุดก็คงจะต้องโซบอสไลนะครับก็กลับไปทูจุดที่ดูโอเคสุดณเวลานี้ก่อนนะครับคือโซบอสไลแบ็คขวา เวียตมากลางรุกนะครับพอแก้ตรงนี้มาเนี่ยผมมองว่าเกมดูโอเคขึ้นนะครับบวกกับการ press แดนกลางในสล็อตก็น่าจะไปวากมานะครับคือดีขึ้นชัดเจนนะครับ ออกสตาร์ทครึ่งหลังมาเนี่ยผมมองว่าเกมลิเวอร์พูลดูมีความกระหายมากกว่าเชลซีแล้วก็เกมค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ความเฉียบคมในแดนบนเนี่ยผมว่ายังไม่มาอยู่ดีนะครับแต่ อยู่ๆเนี่ยจะมาก็มาเอาดื้อๆเลยนาทีหกสิบสามนะครับจากการขึ้นมาเจาะทางฝั่งคูคูเรย่านะครับซึ่งเราบอกว่าทำมาได้ดีตลอดนะครับแต่ว่าจังหวะเนี้ย ไปโดนเอาแบบไม่ตั้งตัวเหมือนกันจากจังหวะโซวัสไลเติมมานะครับทางตรงเลยก่อนเปิดเข้าในอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับเกี่ยวบอลตอนแรกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะยิงเองหรือเปล่านะครับแต่กลายเป็นว่าเกี่ยวนะที่ห่างตัวกลายเป็นดีไปเข้าทางกักโปที่อยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยยิงเข้าไปเลยนะครับเป็นลูกตีเสมอกลับมาของลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เกมหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนว่าโมเมนตัมจะเริ่มมาทางลิเวอร์พูลแล้วนะครับอะไรต่างๆนะคือความมั่นใจมานะครับบวกกับว่าทางเชลซีเนี่ย มีช็อตซวยของพวกเขาด้วยก็คืออาการบาดเจ็บของสองเซนเตอร์แบ็กในวันนี้นะครับตอนแรกบาเดชิลมาเจ็บก่อนในนาทีที่ ห้าสิบห้านะครับ ต้องส่งลาเวียลงมานะครับเนี่ยถือว่าซวยแรกแล้วก็คือปรับ shape ตอนแรกเอาลาเวียลงมาเนี่ยตอนแรกคิดว่ายืนเซนเตอร์แต่ไม่ใช่นะครับลาเวียลงมาเล่นกลางรับ แล้วก็ขยับเกอร์สโต้ที่ตอนแรกเป็นกองกลางเนี่ยมาเป็นแบ็คขวาแล้วขยับเจมที่เป็นแบ็คขวาเนี่ยมาเป็นเซนเตอร์อ่ะนะครับเนี่ยก็จัด shape ตอนแรกแล้วนะครับก็คือตอนหน้าห้าเนี่ยคือเป็นตอนที่ยังไม่เสียประตูนะครับนี่คือนี่คือซวยแรกของเชลซีก่อนแล้วก็เนี่ยพอปรับ shape ตรงนี้ปุ๊บเสียปั๊บเลยนาทีหกสิบสามนะครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยคือมามีเซนเตอร์ตัวที่สองเจ็บก็คือจอร์จอาเชมปงนี่แหละครับอย่างที่โดน ประตูตีเสมอไปเนี่ยได้ห้านาทีนะครับไปเจ็บซะอีกนะครับทำให้ ต้องส่งจูเรลฮาโต้ลงมาแทนนะครับก็ ลงมาคู่กับริสเจมนะครับถือว่า พระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรกของแท้นะครับเชลซีเซนเตอร์ไปหมดเลยนะครับใครจะไปเชื่อว่า ก่อนเริ่มฤดูกาลเซนเตอร์มี สี่ห้า คนตอนนี้เหลือแบบ แท้ๆแค่ตัวเดียวคือฮาโต้นะครับแต่ความจริงเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อปีแล้วนะเล่นกับอาแจกเขาเล่นแบ็กซ้ายซะเยอะด้วยนะครับคือถามว่าเล่นสองตำแหน่งได้ไหมก็เล่นได้แต่แบบก็อาจจะไม่ได้ตำแหน่งที่คุ้นเคยเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมองว่าแบบ โมเมนตัมตอนนั้นคือลิเวอร์พูลก็เกมกำลังดีขึ้นแล้วเซนเตอร์เชลซีไปแบบนี้อีกเนี่ยผมตอนนั้นอะมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหดูเข้าทางเหลือเกินนะครับลิเวอร์พูลก็เลยผมมองว่าพวกเขาอะพยายามจะดูแลกเลยนะครับในช่วง ท้ายเกมราวๆสิบห้านาทีเนี่ยก็เป็นเกมแบบปิงปองเลยนะครับที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็บุกแลกกันไปแลกกันมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ย ความคมวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่างฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยคือ ซาร่าก็เรด้าวันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เลยนะครับกับการปั่นโค้งแรงต่างนะคือหลุดเสาหมดเลยนะครับหลายๆจังหวะเนี่ยก็น่าจ่ายให้เพื่อนแบบอย่างอย่างจังหวะบางทีมีอีซักกักโปยืนรออยู่แล้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นวันที่ ฟอร์ม drop ลงไปส่วนทางฝั่งเชลซีเนี่ยก็ พวกเขาเปลี่ยนตัวคือในช่วงท้ายเนี่ยพวกแก๊งครึ่งแรกกานาโชเนโตเปโดผมก็มองว่าพวกเขาใช้พละกำลังวิ่งไปค่อนข้างเยอะทำให้มันก็เป็นสถานะจำยอมนะครับที่ต้องเปลี่ยนตัวในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายซึ่งเป็นชุด กิทเทน เอสเตวาวแล้วก็มาร์กิลลงมาแทนสามตัวบนเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันกลายเป็นว่าชุดเด็กพวกนี้ มีความวูบวาบจริงแต่ขาดความแน่นอนนะครับมันเลยเนี่ยเป็นจุดที่ผมมองว่ายังไงมันก็มีมุมส่วนใหญ่น่าจะไปทางลิเวอร์พูลแล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะคมหรือไม่เท่านั้นเองนะครับซึ่งกลายเป็นว่าในลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่แล้วไปไปมาเนี่ย บุกไปบุกมาเชลซีที่ผมมองว่าเหมือนจะไม่ดีเนี่ยกลายเป็นว่ามาได้โอกาสค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มี ประมาณสี่ช็อตเลยนะครับที่โดนสวนมาแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยบุกเพลินๆน่ะมามาเดชวิลลี่ออกแรงระนาวเลยนะครับมีลูกยิงไกลของไคเซโดกิทเทนเอสเตวาลได้ปั่นคนละทีแล้วก็เอนโซโขกนะครับ ถือว่าเนี่ยสี่เซฟแบบโอ้โหงานชุกเลยของมาเดชวิลลี่นะครับ แล้วก็ เกมดำเนินมาถึงในช่วงราวๆทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลก็แอบหวังอยู่เหมือนกันนะครับแต่การเปลี่ยนตัวเนี่ยสล็อตก็เหมือนกับว่า มี ติ่งๆไว้เหมือนกันว่าแบบก็พอใจกับหนึ่งแต้มเหมือนกันก็คือการส่งเอนโดลงมาแทน แม็กอลิสเตอร์นะครับที่ในช่วงท้ายเนี่ยก็น่าจะเริ่มหมดหมดแล้วนะครับ ลงมาก็ พยายามจะเอามาแพ็คให้กลางแน่นขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าคือเจตนาเข้าใจว่าอยากให้เกมแน่นขึ้นแต่ผมว่าใจตอนนั้นเหมือนกับว่ามันไปแล้วว่าแบบอยากได้ประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือก็ยังแลกอยู่ในช่วงท้ายนะครับคือไม่ได้แบบเจตนาชัดเจนว่าดึงจะเอาหนึ่งคะแนนอะไรอย่างนั้นยังแลกต่อเนื่องจนทดเวลานะครับราวๆเจ็ดนาทีเนี่ยมันก็หวังผลกันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครจะพลาดนะครับซึ่งกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลที่พยายามจะเอาประตูคืนเนี่ยกลายเป็นว่ามาพลาดนะครับเชลซีที่ผมมองว่าความต่อเนื่องพวกเขาเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับในช่วงท้ายนะแต่ก็ มาได้ จากจังหวะบุกนาทีเก้าสิบบวกหกเลยนะครับเป็นช่วงทดเวลาทีสุดท้ายนี่แหละจากจังหวะ ทางฝั่งซ้ายนะครับคูคูเรย่าเติมขึ้นมาเปิดเข้าในชนะโซโบนะครับก่อนที่เอสเตอร์วาลจะชนะลูเบอร์สันวิ่งเข้ามาชาร์จได้นะครับมันเป็นเดชวิลลี่ลูกนี้เนี่ยคือเซฟเกือบได้แล้วนะครับแต่มันพุ่งล้มตัวไปรับไม่ทันจริงลูกค่อนข้างเลียดมากนะครับ เลยนั่นแหละครับเรียบร้อยเลยเป็นลูกไคลแม็กซ์ในเกมวันนี้นะครับ สองหนึ่ง เชลซีนำอีกครั้งในเกมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับลิเวอร์พูลนี่โอ้โหหลังที่ยิงนาทีบาปชาวบ้านมาห้าเกมนะครับถือว่าเริ่มจะคำตำทันมาครึ่งทางนะครับ สองเกมละสองเกมในลีกล่าสุดก็นาทีบาปโดนคืนสองนัดซ้อนเลยนะครับก็นั่นแหละครับ แพ้ไปในเกมวันนี้อีกหนึ่งครั้ง สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมนี้ดูไม่สู้ดีเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่ารวมทุกรายการเนี่ยคือการแพ้สามนัดรวดนะครับ ก็เป็นเกมประมาณนี้ไปนะครับโดยสรุปวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ ค่อนข้างห้าดาวเขาได้เลยนะครับตัวผมให้ได้เลยนะครับครึ่งแรกนะเป็นเกมเชลซีดีกว่าชัดเจนครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็แก้มาดีขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าในช่วงท้ายเนี่ยคือ แอบไปแลกมากนิดนึงมันค่อนข้างเดจาวูเกมกับคริสตัลพาเลซที่ แบบหวังสามคะแนนแหละครับแต่แบบก็ต้องไม่ลืมว่าหนึ่งคะแนนก็โอเคแล้วมาเนี่ยนะครับแล้วก็ไปพลาดในช่วงท้ายนะครับมันคือภาพประมาณเกมวันนั้นเลยก็ได้นะครับเลยนั่นแหละครับจาก หนึ่งเหลือศูนย์อีกหนึ่งเกมนะครับลิเวอร์พูลก็โอ้โหถือว่า ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะครับพอมาเป็นแบบนี้แล้วปิดเบรกทีมชาติไปด้วยแล้ว นัดหน้านะครับเจอกับแมนยูคู่ปรับนะครับในหลังกับเบรกทีมชาติมาเลยนะครับแล้วก็อาร์เซนอล week นี้ชนะไปด้วยถือว่า ไม่ดีเลยกับการที่แพ้ในวันนี้คือเสมอเนี่ยอาจจะยังพอได้นะครับโมเมนตัมไม่ได้เสียมากเพราะว่าจะแต้มเท่าอาร์เซนอลแต่แต่ประตูได้เสียจะเป็นรองก็จริงนะครับแต่มันยังน้อยแต้มเท่าก็ยังดีนะครับแต่วันนี้กลายเป็นว่าพอมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับโมเมนตัมถือว่าเราทางลิเวอร์พูลเนี่ยโยนไปให้ทาง อาร์เซนอลแล้วนะครับก็ต้องรับสภาพกันไปวันนี้โดยรวมก็ ถือว่าแย่กันโดยองค์รวมหมดนะครับคือถ้า เป็นปัญหาเนี่ยผมก็คิดว่ายังเดิมๆอยู่นะครับกับเรื่องการจูนทีมที่ยังจะต้องปรับกันต่อไปนะครับ เกมรับวันนี้ฟานไดถือว่า ก็ อาจจะ drop เหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับคนอื่นนะผมว่าก็พากันปกติฟานไดจะเป็นคนแบกแต่วันนี้ผมว่าก็ ดูจะ drop รวมๆกันทั้งหมดนะครับอย่างแบ็กสองข้างวันนี้ชัดเจนโกนาเต้วันนี้ก็ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่นักนะครับมามาเดชวิลลี่เนี่ยเนี่ยผมว่าอาจจะพอได้อยู่นะครับมีเซฟค่อนข้างเยอะแต่แต่ละลูกเนี่ยที่โดนก็เผาขนจริงๆนะครับ เกมรับก็ไม่ดีตรงกลางก็ค่อนข้างที่จะแย่อยู่ต่อเนื่องนะครับกาเวนแบกยังไม่ได้ในค่ามาตรฐานปกติส่วนแม็กอลิสเตอร์เนี่ยก็ตั้งแต่มี ปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับจนมาถึงตอนนี้บวกกับเล่นทีมชาติมาผมว่ากรอบพอสมควรนะครับทำให้มาตรฐานตรงกลางของลิเวอร์พูลตอนนี้ ยังไม่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนพื้นที่โซบอสลาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวที่พอจะเล่นดีได้อยู่ของลิเวอร์พูลนะตอนนี้ที่พอพูดได้นะครับแต่นอกนั้นเนี่ยคือไม่ค่อย work เท่าไหร่อย่างกักโปแม้ว่าวันนี้จะจริงก็จริงนะครับแต่หลายๆครั้งเนี่ยก็ตัดสินใจในการเล่นร่วมกับเพื่อนได้ไม่ค่อยดีอย่างที่หลายๆคนพูดกันคือเวลาแบ็กเติมมาอย่างเงี้ยถ้าเป็นเคอร์เคสนี่คือแทบไม่จ่ายเลยนะครับในตรงเนี้ยคือมันเป็นเรื่องของการจูนทีมนะครับผมมัดในองค์รวมเนี่ยมันยังเป็นปัญหานี้อยู่นะครับซาร่าวันนี้ก็ drop ฟอร์ม drop ส่วนอีซักวันนี้อาจจะมีทิศทางที่ดีนิดนึงคือได้ assist แต่ความฟิตเนี่ยผมว่าก็ยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นนะครับก็ ต้องปรับกันต่อไปส่วนตัวสำรองนะครับ วันนี้ผมก็มองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอย่าง เวียดลงมาเนี่ยก็ดีช่วงเวลานึงแล้วก็ drop ออกไปในช่วงราวๆสิบห้าที่สุดท้ายเนี่ยแทบจะหายไปเหมือนเดิมนะครับ โจรลงมาก็ ทรงๆนะครับ ส่วนโรเบอร์สันลงมาก็ จังหวะจ่ายเสียก็ค่อนข้างเยอะในวันนี้นะครับ แล้วก็เสียลูกท้ายเนี่ยก็ประกบได้ค่อยๆดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือวันนี้ว่าตรงๆว่าเป็นวันที่แตะตรงไหนก็ดูจะมีแต่ปัญหานะครับ ก็ถือว่าเบรกทีมชาติหนนี้ ก็กลับไปแล้วก็ตั้งสติกันใหม่นะครับหวังว่ากลับมาจะมีอะไรที่ดีมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็พักตัวพักใจกันไปนะครับส่วนทางฝั่งเชลซีวันนี้ก็ ถือว่าก็สมควรนะครับกับการที่ปัญหามากมายไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลยนะครับแต่พวกเขาก็ เล่นได้ขนาดนี้มาเลสกาวางแผนอะไรต่างๆครึ่งแรกเนี่ยดีมากแล้วนะครับคือครึ่งหลังเนี่ย เขาแทบไม่ได้แก้เกมอะไรที่แบบจะตั้งใจจริงๆเลยนะครับคือเป็นการแก้ไขซะด้วยซ้ำไปแต่ก็ออกมาได้ดีนะครับผมก็ต้องให้เครดิตเหมือนกันว่าหัวจิตหัวใจพวกเขาเนี่ยวันนี้สุดมากๆนะครับโดย วันนี้ยังไงไคเซโดผมยังไงก็ให้ man of the match นะครับเพราะว่ามันเด่นเกินหน้าเกินตาเพื่อนๆจริงๆนะครับทั้งลูกยิงไกลต่างๆเกมลุกดีเกมรับก็มาช่วยนะครับสกรีนเซนเตอร์ถือว่าครบเครื่องวันนี้นะครับวันนี้ผมให้ไคเซโดเลยเด่นสุดนะครับ ส่วนในแผงเกมรับเนี่ยวันนี้ผมก็ชอบคูคูเรย่ากับเจมส์นะครับ โดยก็ตามมาตรฐานทั้งสองคนนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนในพื้นที่แดนบนเนี่ยผมว่าก็ดีเป็นช่วงๆกันไปนะครับอย่างครึ่งแรกเนี่ยผมว่ากานาโชเนโต้โอเคแต่ครึ่งหลังอาจจะบทบาทน้อยไปหน่อย พอเป็นชุดเด็กลงมาเนี่ย ก็ทำได้ดีกว่าที่ผมคิดอยู่เหมือนกันนะครับอย่างแบบเอสเอวาลงมาเนี่ยมีประตูก็ใช้ได้นะครับกิทเทนลงมาก็สร้างสรรค์โอกาสยิงได้ค่อนข้างโอเคนะครับแม้ว่าจะการเล่นร่วมอะไรเนี่ยไม่เท่าชุดแรกก็ตามแต่ผมว่า มันก็เปลี่ยนตัวลงมาแก้เกมใช้ได้ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่เข้าล็อกเข้าร่องไปนะครับแล้วก็ ถือว่ามาริสกาก็กลับมาเข้าร่องเข้ารอยอีกครั้งหลังที่ในสองนัด สองสาม นัดล่าสุดเนี่ยแฟนๆก็เริ่มจะมีแบบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเปลี่ยนตัวมั่วๆอะไรเงี้ยนะครับตั้งแต่วันแมนยูเนี่ยเจอแบบ เจอพิษอโมริมเข้าไปนะครับเรียกว่าทำเอามาริสกามึนอยู่หลายเกมอยู่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เขาก็เข้าล็อกเข้าร่องพวกเขาไปนะครับแล้วก็ถือว่าทิ้งท้ายกันไปนะครับในเรื่องของใบแดงเชลซีก็นัดนี้สี่เกมติดนะครับนักเตะไม่ได้โดนใบแดงนะครับวันนี้จะเป็นมาเรสกาที่ไปวิ่งดีใจในช่วงท้ายนะครับกับแฟนบอลก็เลยนั่นแหละครับโดนเหลืองที่สองไปเพราะในเกมมีไปบ่นเรื่องกรรมการแล้วนะครับก็เลยถือว่าไฟใบแดงทุกเกมนะครับเป็นคอนเทนต์ไปเชลซีเรื่องนี้ก็เป็นสีสันมาแถมในช่วงท้ายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับถือว่าอ่ะเรื่องผู้ตัดสินวันนี้ก็ลืมพูดไปเหมือนกันก็ ปล่อยหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกมสนุกนะก็คือการปล่อยเกมให้ค่อนข้างโฟลว์ด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้หัวร้อนกันมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับแต่โดยส่วนตัวผมก็ รู้สึกว่ามันก็มีจังหวะที่อาจจะเสียผลประโยชน์หรือว่าได้ผลประโยชน์ก็พอๆกันในเกมนะแต่โดยรวมมันก็ทำให้เกมมันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ การคุยหลังเกมวันนี้นะครับ ทิ้งท้ายตารางคะแนนอีกทีหนึ่งก็ลิเวอร์พูลเสียจ่าฝูงเรียบร้อยนะครับ อาร์เซนอลนำที่ หนึ่ง คะแนนทิ้งไปตอนนี้นะครับ โดยมีลุ้นจะฉีกหนีเพิ่มด้วย อย่างที่บอกไปตรงที่ลิเวอร์พูลจะเจอแมนยูในนัดหน้า ส่วนอาร์เซนอลเจอฟูลแลม ลิเวอร์พูลงานยากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทิ้งไปไกลกว่านี้ไหมนะครับ หลังเบรกทีมชาติมาดูกันนะครับ ส่วนเชลซีชนะวันนี้ก็ ถือว่าสถานการณ์มาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้อยู่ที่ หก มี สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ตอนนี้ห่างอาร์เซนอล ห้า คะแนนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กับพื้นที่ top four ตอนนี้ก็ห่างบอร์นมัธ สาม คะแนนเท่านั้น ก็เกาะกลุ่มตรงนี้ต่อไปเชลซีก็กลับมาที่ทางที่ดีขึ้นก่อนเบรกทีมชาตินะครับ เดี๋ยวหลังเบรกก็น่าจะได้ตัวหาย เจ็บกลับมาเพิ่มเติมอีกก็น่าจะ ขันทีมให้แน่นขึ้นกว่านี้ได้นะครับ พวกพาวเมอร์กลับมาน่าจะหลากหลายกว่านี้นะครับ ก็คลิปนี้วันนี้ก็คิดว่าจบที่มานี้ไปแล้วกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับ ส่วนผมก็คลิปนี้จบที่เท่านี้ไปแล้วกัน ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคนสวัสดีครับ